สวัสดีค่ะไนท์ค่ะ หน้าหนาวมาพร้อมกับอาการเขาเรียกอะไรล่ะ เป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะว่าไงทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพื่อนๆขาเนาะ อ่ะที่จริงคือมันก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆขานะเพราะว่าส่วนใหญ่นะส่วนแต่ว่าคือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะอาการหน้าหนาวเนี่ยมันจะอึมครึมเพื่อนขาพออึมครึมก็คือมันไม่ค่อยเจอแสงแดดนั่นเองนะมันก็เลยทำให้เขาเรียกอะไรภาวะทางจิตใจเนี่ยมันก็คือเขาเรียกอะไรมันเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือ อ่าเขาเรียกอะไร หลายๆคนก็เจอว่าหลายๆคนก็เจอยิ่งถ้ายิ่งเป็นคนที่ย้ายมาจากต่างประเทศยิ่งเป็นสาวไทยหรือว่าคนที่ย้ายมาจากจากต่างประเทศแล้วเนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไรโรคคิดถึงบ้าน เพราะว่าอะไรเพราะว่าอากาศที่สวีเดนเนี่ยถ้าหนาวคือหนาวหนาวเพื่อนๆขาหนาวคือหนาวจริงๆเนาะหนาวจับใจเลยเพื่อนๆขาเนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นแสงแดดเลยนะคะในช่วงนี้คือช่วงเขาเรียกอะไรเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาแล้วกันนะก็คือ ช่วงหน้าหนาวเพื่อนขาจะไม่ค่อยได้เห็นแสงแดดมันก็เลยทำให้ภาวะทางจิตใจเนี่ยมันเป็นอึมครึมนะมันอึมครึมไปตามสภาพอากาศนั่นเองเพื่อนขาดังนั้นเพื่อนขาเพื่อนสาวๆที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศก็เพื่อนขาก็ดูแลกันดูแลตัวเองกันให้ดีด้วยนะเพื่อนขาเนาะอันนี้คือไม่ไม่ใช่ทุกคนนะเพราะส่วนมากของไนท์คือไนท์ไนท์ก็ไม่ได้เป็นแต่มันก็มีแหละมีมีบ้างเป็นบางครั้งแล้วกันนะที่แบบว่าเขาเรียกอะไรซึมเศร้าไม่อยากทำอะไรนู่นนี่นั่นนะแต่คือไม่ได้เป็นแบบว่าหนักหนาสาหัสอ่าสาหัสสากรรจ์ต้องแบบว่าต้องไปปรึกษาแพทย์นู่นนี่นั่นไม่ใช่เพื่อนขาเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วตามที่ได้ยินมาก็จริงๆนะจริงๆคือสภาพไม่ใช่ไม่ใช่เท่าแต่คนไทยที่เป็นว่าไงคือปกติคือปกติคือคนสวีเดนก็เป็นนะภาวะซึมเศร้านะภาวะซึมเศร้านั่นเองนะภาวะซึมเศร้าของอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ ของโรคของหน้าหนาวแล้วกันนะภาวะซึมเศร้านะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีก็ตอนเราจะออกไปทำงานคือประมาณเขาเรียกอะไรก็มันก็ยังมืดอยู่นะมันยังมืดอยู่มันยังมืดพอเราจบพอเราเสร็จงานก็มันมืดอีกแล้วเหมือนกันเอาตามตรงนะกลางวันเนี่ยมันจะสั้นกว่ากลางคืนมากมีไม่มีคือพระอาทิตย์ก็คือจะเห็น ที่นี้คือพระอาทิตย์ขึ้นคือ ไม่ค่อยเห็นแล้วกันนะคือประมาณแปดโมงนะแปดโมงเช้าก็โอเคนะเขาเรียกว่าเขาเรียกเออพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกันนะก็คือพอบ่ายสามเนี่ยประมาณบ่ายสามสามโมงเย็นอ่าบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยก็คือแบบว่ามืดแล้วเพื่อนขาดูสิเห็นไหมมีมีเวลาไม่กี่ไม่กี่อ่าชั่วโมงเองนะระหว่างวันนะและที่สำคัญคือใช่ว่าพระอาทิตย์มันก็จะเห็นด้วยในช่วงนั้นนะก็เลยแบบว่ามันทำให้อาการแบบว่าร่างกายนะร่างกายบางทีร่างกายคนเรานะบางทีมันก็คือมันเคยชินบางทีเคยชินกับกลางวันกลางคืนนี่นั่นนะบางทีมันก็นี่แหละคือการปรับตัวคือการปรับตัวของร่างกายและจิตใจด้วยร่างกายนะอันนี้คืออ่า ในก็มาอยู่ก็ประมาณสามปีกว่านะสามปีกว่าก็คือแบบว่า มีไหมอาการซึมเศร้าเออมันมีมีทุกคนนั่นแหละแต่มันจะมีเยอะมีมาก มีมากมีน้อยในแต่ละคนแล้วการไม่ว่ามันอยู่ที่สภาวะสิ่งแวดล้อมรอบข้างด้วยเออถ้ายิ่งแบบว่าถ้ายิ่งทำงานเยอะแบบว่าเครียดเยอะเออนั้นมันก็ยิ่งทำให้ภาวะซึมเศร้าเยอะแต่ถ้าถ้าแบบว่า คือถ้าเป็นภาวะซึมเศร้าคือไม่อยากจะทำอะไรเลยอยากอยู่แต่บ้านนะแต่ในชีวิตจริงมันเป็นมันทำไม่ได้นะมันทำไม่ได้มันต้องไปโรงเรียนอะมันต้องไปซื้อของอะมันต้องไปทำงานอะเพื่อนๆขาเนาะดังนั้นนี่แหละบางทีมันก็ต้องต่อสู้กันนะต้องต่อสู้กันนะครับเพื่อนขานี่ก็คือมาแบ่งปันแล้วกันนะมาแบ่งปันประสบการณ์เพื่อนๆขาก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะหน้าหนาวมาแล้วค่ะ